สวัสดีจ้า Hi เปิดคลิปให้หน่อยดินมข้าว หลับตรงนี้เหรอ ไม่ โอ้โห โดนถีบ อุ้ยนมข้าวหนูถีบแรงเหมือนกันนะ เราอ่ะไม่ใช่เล่นๆเลย เริ่มค่ะ 1 2 3 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วกับลองให้ดูค่ะ เป็นแป้งที่ดีที่สุดของ Maybelline ในตอนนี้ทำให้หน้าดูเงาแบบดูสวยมากเลยดูดิ ขออวยยศ คือตอนแรกไม่ได้คาดหวัง มันสวยมากค่ะ บางมากทุกคน First impression ไม่เกินจริงค่ะ อุ้ยแต่ว่าสัมผัสแรกคือ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าเราเนี่ยก็คือคลั่งรักเป็นสาวกของ Maybelline มากไม่ไหวแล้วแม่ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมา review แบบปังๆ ไปเลยกับเครื่องสำอางของ Maybelline New York ในตระกูลของ Fit Me นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Fit Me เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับคนไทยมากๆเลยนะ เพราะว่าด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยที่มันร้อนมาก แล้วก็ Fit Me เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุมมันดีมากๆนะคะ แล้วก็เฉดสีเยอะเหมาะกับคนไทยมาก มีแบบทั้งเฉดอมเหลืองอมชมพูอะไรเงี้ยมีให้เลือกเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งที่ชอบ Fit Me มากๆนะคะก็คือเขาไม่หนาจนเกินไป มันมีความทาแล้วแบบสบายผิวที่สำคัญก็คือเราบิวมันได้นะคะ อยากให้บางหรืออยากให้หนายังไงก็ได้ แล้วก็ตอนนี้เขาออก product ใหม่ออกมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ซึ่งเราจะไม่ review ก็ไม่ได้ค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลองให้ครบทุกตัวเลยทั้ง 4 ตัวค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวเบสคุมมันของ Fit Me ที่ชื่อว่า Maybelline New York Fit Me Matte Poreless Primer นะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็ยังไม่เคยลองกันนะ จะมาลองแบบสดๆให้ดูกันในตอนนี้เลย ตัวนี้นะคะเราไปอ่านมาแล้วเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่แบบผิวมันแล้วก็ผิวขาดน้ำรูขุมขนกว้างหรือว่าแต่งหน้าไม่ติดอะไรหลายๆคนอาจจะงงว่าแบบทำไมผิวมันแล้วมันขาดน้ำจริงๆขาดน้ำมันต้องเป็นผิวแห้งหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเวลาที่ผิวของเราขาดน้ำมาร่างกายมันจะผลิตน้ำมันออกมาแทนอะไรเงี้ยนั่นจะทำให้เราเนี่ยหน้ามันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ช่วยทำให้หน้าของเรามีความแบบชุ่มฉ่ำซึ่งไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาลองดู อันนี้เขาบอกว่าช่วยคุมมัน 16 ชั่วโมง แล้วก็ช่วยล็อก makeup ให้ทนนานด้วย แล้วก็ช่วยปรับผิวให้ดูกระจ่างใสแล้วก็มี SPF 20 นะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทาหลังจากที่เราลงกันแดดได้เลยนะคะ แล้วก็จะทาเดี่ยวๆหรือว่าจะลงตามด้วยแป้งก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็วิธีใช้นะทุกคนเขาบอกว่าให้ใช้ 1 ข้อนิ้วค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อเจลนะคะ จะไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนพอทาไปแล้วมันจะสัมผัสได้ว่ามันจะมีความแบบเนี่ยทำให้มีความชุ่มชื้นแบบนี้เลย จริงๆ ตรงนี้เราว่าเหมาะกับนักเรียนมัธยมเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าสังเกตหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีความปรับผิวให้สว่างขึ้นนิดนึง คือนิดเดียวเท่านั้น คือไม่ได้เป็นแบบโหเหมือนเราลงซีซีหรือดีๆอ่ะ มันจะช่วยปรับผิวให้แบบสว่างขึ้นแบบธรรมชาติเฉยๆนะคะนี่ หลังจากที่เราลงไปแล้วจะเห็นเลยว่าหน้าเราจะมีความเงาขึ้นแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคน มันสวยมากค่ะ สวยมาก ไม่เหนียวเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะแต่สัมผัสได้เลยว่าลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวมันมีความแบบอิ่มน้ำขึ้นนะคะ คือสิ่งที่เราเห็นว่าผิวมันฉ่ำๆใช่ไหมทุกคน แต่จริงๆแล้วอะเวลาจับไปที่หน้าคือหน้ามัน matte มากเลยนะ แต่แบบว่า finish look ที่ออกมามันทำให้หน้าดูเงาแบบดูสวยมากเลยดูดิ หลุด อันนี้หลังจากที่เราลงเสร็จแล้วนะถ้าใครที่รู้สึกว่าหน้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะ หรือว่าแค่อยากจะให้หน้ามันแบบ matte แต่ว่ามีความแบบผิวดีก็คือลงเมื่อกี้ก็คือจบเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากให้หน้าเรามันเนียนมันผ่องขึ้นเนี่ยก็จะลงเป็นแป้งตัวใหม่ของ Fit Me ได้เลยนะคะ ตัวนี้นั่นเองนะตัวนี้คือ Fit Me Powder Foundation นะทุกคน ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของ Fit Me เลยของทาง Maybelline เลยซึ่งเขาเคลมเลยว่าเป็นแป้งที่ดีที่สุดของ Maybelline ในตอนนี้นะคะทุกคน อันนี้เขาบอกว่าเหมาะกับสาวๆที่แบบรีบต้องการความสวยแบบฉับไวอะไรอย่างเงี้ยก็คือปาดตรงนี้ลงไปเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีให้เลือกทั้งหมด 6 เฉดสีเลยนะคะ แต่ว่าตู่ก็เลือกเป็นเบอร์ 128 นะก็คือเป็นเบอร์เดียวกับรองพื้นกับคุชชั่นของเราเลย สิ่งหนึ่งที่ชอบ Fit Me มากๆก็คือเลือกสีง่ายมากทุกคน คือใช้ 128 ก็คือใช้ 128 ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของ Fit Me เลยอะ่ะ เออเลือกง่ายดี เดี๋ยวเราจะลองปาดให้ดูนะคะทุกคน ปาดฝั่งนี้ละกัน เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยมีรอยสิวเยอะกว่านะคะ ดูด้วยว่าความปกปิดมันเป็นยังไงอ่ะให้ดูก่อน before ลงที่ใต้ตาก่อนเลย อันนี้เราจะไม่ลงคอนซีลเลอร์อะไรเลยนะคะ อุ้ยแต่ว่าสัมผัสแรกคือ บางมากทุกคน ลงแล้วไม่รู้สึกเลยว่าลงบางมากทุกคน บางมาก ขอ ทุกคนบางบางจริง คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่ามันจะบางเบาขนาดนี้ เมื่อกี้คือ first impression ของจริงอะทุกคนโหยแล้วมันแบบมันเบลอรูขุมขนดีด้วยอะเนียนเลย เนียนเลยแม่อ่ะลงตรงนี้นะคะเฮ้ยทุกคนคือมันบางบางมาก คือมันสบายผิวมากเลยทุกคน แล้วก็อันนี้เนี่ยมี SPF 44 PA บวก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 ด้วยนะคะ แล้วก็คุมมัน 24 ชั่วโมงที่สำคัญเนี่ยเขาไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะทุกคน ตรงนี้ชอบมาก เดี๋ยวจะแปะตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยรอยสิวค่อนข้างชัด เดี๋ยวจะแปะลงไป ประเด็นปะคือมันปกปิดดีด้วยไง ปกปิดดีด้วย พูดเลยว่าขออวยยศที่บอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ดีที่สุดใน Maybelline ตอนนี้คือไม่เกินจริงค่ะ คือตอนนี้ไม่ได้รู้สึกแตกต่างระหว่างข้างที่ทากับไม่ทานี่ขนาดเราลงย้ำๆแล้วนะ อันนี้คือไม่ได้ลงน้อยนะทุกคนคือลงเยอะนะก็ยังเบาอยู่อะไรเงี้ยดีมากเลยทุกคนที่สำคัญนะ คือมันเกลี่ยง่ายแล้วก็เนี่ยรูขุมขนอันนี้คือมันเบลอได้ดีมากๆนะคะผิวตัวเราอ่ะมันเข้มกว่าหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปใช้รองพื้นที่มันสีเดียวกับหน้าจริงๆของเราไม่ได้เพราะหน้ามันจะแบบขาวกว่าตัวนะคะแล้วก็ต้องใช้แป้งที่มันแบบสีเข้มกว่าหน้าเรานิดนึงอะไรเงี้ยตลับเดียวอยู่ของจริงทุกคนคือปังมากเดี๋ยวมาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะตลับละ 279 บาท แล้วก็มี refill ด้วยนะคะ ราคา 199 บาท คือถ้าเป็นนางงามอ่ะน้องคนนี้คือครบเครื่องสุดในแดนสยามนะพูดเลยให้ดูผิวอีกรอบ นี่ฮะ นี่คือผิวที่ลงไปแบบที่ไม่มีรองพื้น แต่ว่ามีแค่ตัวเบสคุมมันนะคะเมื่อกี้ อันนี้คือผิวที่ไม่ได้ลง เดี๋ยวจะขออนุญาตลงด้วยแปรงให้ทุกคนดูนะคะว่าความแตกต่างระหว่างลงด้วยแปรงกับลงด้วยพัฟเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเวลาที่เราลงด้วยแปรงเนี่ยมันก็จะเบากว่าเดิมอีกนะทุกคน ลงด้วยแปรงก็คือเบากว่าเดิมอีกค่ะแทบไม่รู้สึกเลยว่าทาตอนนี้คือเรารู้สึกว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีรอยดำเยอะมากอะเราว่าลงด้วยแปรงคือที่สุดเพราะว่าจากที่เบาอยู่แล้วตอนนี้คือเราไม่รู้สึกเลยแล้วมันสบายผิวมากมันเหมาะกับประเทศไทยมากทุกคนลงแล้วก็คือผิวเนียนเลยค่ะดูดิเห็นปะผิวมันจะมีความนวลๆทุกคน เอาจริงว่าฝั่งเนี้ยเบายิ่งกว่าการลงแป้งฝุ่นค่ะตอนนี้คือเบามากแล้วคือมันช่วยทำให้หน้าผ่องขึ้นแบบเป็นธรรมชาติทุกคนอะเนี่ยอย่างใต้ตาที่แบบอาจจะเข้มหน่อยก็ใช้พับลงที่ใต้ตานี่ตรงที่มันมีรอยอะไรเงี้ยแล้วก็ลงด้วยพับอะประมาณนี้นะคะฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งที่ลงด้วยแปรงนะคะ ซึ่งก็คือเบากว่าเดิมอีกค่ะฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่เบานะคือเบาแล้วฝั่งเนี้ยพอลงด้วยแปรงมันก็ยิ่งเบาเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าสรุปเลยก็คือแป้งตัวนี้เหมาะกับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันหนักหน้ามากๆเหมาะกับคนที่ชอบลงแค่เบสแล้วก็ลงแป้งเลยคุมมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมาะมากก็คือเหมาะกับคนที่ผิวมันนั่นเองนะคะลงอันนี้แล้วคือผิว matte สวยแล้วก็ไม่หนักหน้าอันนี้แบบปังมากทุกคน ผ่านไปแล้วนะทุกคน2ตัวเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลองคุชชั่นกับรองพื้นกันเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันไปดูค่ะมาแล้วค่ะทุกคนนี้ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะทุกคนอันนี้อยากบ่นก่อนว่าคือพอผมสั้นเนี่ยก็พยายามเก็บผมใช่ปะมันก็จะแบบพรอมแพรมพรอมแพรมออกมาอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ามันแบบรกสายตาอะไรอย่างเงี้ยอะเดี๋ยวเราไปดูตัวคุชชั่นกันบ้างนะคะจริงๆแล้วคุชชั่นเนี่ยตู่แอบลองใช้ไปแล้วนะเพราะว่าอดทนไม่ไหวคือตอนแรกอยากจะทำคลิปแล้วก็แบบไม่ไหวแล้วใช้ก่อน คืออยากลองใช้มากทุกคนอาจจะมีความเปรอะบ้างนะคะให้เห็นว่าใช้จริงๆนะทุกคนอันนี้คือใช้จริงๆใช้ทุกวันเลยนะช่วงนี้แล้วก็กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือพอ Fit Me มีคุชชั่นนะเราก็รีบใช้เลยเพราะว่าอย่างทุกคนรู้ว่าเราชอบรองพื้น Fit Me มากๆอยู่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้คือตอนที่ยังไม่มีคุชชั่นใช่ไหมแล้วเราเป็นคนติดคุชชั่นเราก็เลยใช้วิธีการเอาคุชชั่นที่แบบไม่ได้ใช้แล้วเอาตลับเปล่ามาแล้วก็เอารองพื้น Fit Me เทลงไปในคุชชั่นทุกคนเมื่อก่อนคือใช้แบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีเป็นตลับแล้วนะคะมีให้เราทั้งหมด3สีด้วยกันนะก็เราใช้เบอร์128นะคะบอกแล้วว่าใช้เบอร์เดียวเท่านั้น only ซึ่งอีก2สีก็จะเป็นเบอร์120นะคะสำหรับคนที่ผิวขาวอมชมพูส่วน128เนี่ยจะเป็นโทนแบบเหลืองๆนะคะส่วน220ก็จะเป็นโทนสำหรับสาวผิว2สีนั่นเองนะคะคือเลือกเฉดสีง่ายมากจริงทุกคนอะอย่างแรกที่จะพูดก็คือเราชอบพับของเขาแบบมากๆเลยนะคะคือพับเขาเนี่ยมันนุ่มมากทุกคนเราจะมีความเป็นขนๆนิดนึงมันจะมีความเป็นกำมะหยี่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพอลงไปที่ผิวอะแล้วมันทำให้ผิวแบบเนียนมากคือมันเกลี่ยง่ายมากๆเลยแล้วก็เวลาแตะไปที่หน้าเนี่ยมันมีความสุขกับทุกคนคือมันนุ่มอะมันนุ่มคือมันจะมีพับคุชชั่นบางอย่างที่เราไม่ค่อยชอบก็คือออกแนวพลาสติกหน่อยๆส่วนตัวไม่ชอบใช้พับแบบนั้นซึ่งดีใจมากที่เมเบลีนทำออกมาเป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้ทุกคนเพราะว่ามัน happy ให้ดูผิว before นะคะ เดี๋ยวเราจะดู <laughs> เดี๋ยวเราจะดูให้ลง <laughs> เดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะคะ ครึ่งหน้าก่อนครึ่งหน้านี้ละกัน เพราะว่ารอยเยอะกว่าจะได้ดูว่าปกปิดดีหรือเปล่า ถามว่าเนื้อเนี่ยมันความรู้สึกมันแตกต่างกับตัวรองพื้นไหม เรารู้สึกว่าพอลงไปตัวคุชชั่นแล้วมันเบากว่าตัวรองพื้นเข้าไปอีกนะคะ ส่วนการปกปิดก็คือปกปิดดีเลย แต่ถามว่าปกปิดในระดับ full coverage ไหม ถ้ารอยที่มันเข้มมากๆ ก็อาจจะมีเหลืออยู่บ้างนะคะ ก็แค่ลงคอนซีลเลอร์ไปแบบตามรอยที่เหลืออยู่นิดเดียว แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้ารอยมันไม่ได้เข้มมากอะเราว่ามันก็ปิดหมด อีกอย่างที่ชอบมากๆก็คือเนื้อมันทำให้แบบผิวสวยมาก คนที่แบบอย่างเราอะเป็นคนที่ผิวเนี่ยบางทีทายาสิวเยอะๆแล้วมันจะทำให้ผิวแห้งอะซึ่งตัวเนี้ยทาแล้วโอเคเลยไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะเนี่ยผิวดูแบบดูเงาสวย คือมันเนียนมากเรียกได้ว่าเนียนใน tap เดียว แล้วมันแบบเนี่ยดูดิผิวมันดูสวยธรรมชาติมากทุกคนที่สำคัญก็คือไม่หนักหน้าอีกแล้วนะคะ บางเบามาก ราคาตัวคุชชั่นจะอยู่ที่ราคา 499 บาทนะคะทุกคน งานผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ชอบมาก อ่ะโอเค ข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงด้วยตัว Maybelline Fit Me Matte นะคะ เป็นตัวรองพื้นในตำนาน เดี๋ยวเราจะมาลงเปรียบเทียบครึ่งหน้าเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆ คนน่าจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไง ระหว่างตัวคุชชั่นกับตัวรองพื้นนะคะ อ่ะ เราก็จะลงไปที่มือก่อน แล้วก็วอร์มนิดนึง แตะไปที่หน้าเลยค่ะ ฉันคิดว่าฉันบีบมาเยอะเกินไป เสียดายจัง แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงด้วยฟองน้ำค่ะ อันนี้ฟองน้ำเราไม่ได้ชุบน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าชุบน้ำเนี่ยมันจะทำให้เนื้อมันแบบบางลง เราอยากให้เนื้อมันแบบธรรมชาติ ปกติเรารู้สึกว่า Fit Me อ่ะบางมากเลยนะ แต่ว่าพอลงคุชชั่นไปอ่ะ คุชชั่นมันบางกว่าตัวรองพื้นนี่ค่ะทุกคน คิดว่าบางแล้วก็คือยังบางได้อีกค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่าสีอ่ะมันก็คือสีเดียวกันเลยอ่ะดีมาก อ่ะทุกคนและนี่ก็เป็น finish look ที่ได้นะคะ ความแตกต่างระหว่างตัวรองพื้นกับตัวคุชชั่นนะคะมันต่างกันยังไงอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของสีก็คือรองพื้นเนี่ยมันมีให้เลือกแบบ 20 เฉดสีเลยนะ แต่ว่าตัวคุชชั่นเนี่ยนะคะมีให้เลือก 3 สี แต่ก็ถือว่าเป็น 3 สีค่อนข้างครอบคลุมเลย ทีนี้มาในเรื่องของ finish look กันบ้างนะคะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเนี่ยฝั่งที่ลงด้วยรองพื้นเนี่ยมันจะมีความเงากว่า นิดนึงซึ่งไม่รู้ว่าเพราะว่าลงด้วยฟองน้ำหรือเปล่าแต่ฟองน้ำเมื่อกี้ก็ไม่ได้ชุบน้ำอะไรเลยนะทุกคน ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อของฝั่งคุชชั่นเนี่ยมันจะบางเบากว่า ส่วนเนื้อของฝั่งรองพื้นมันก็จะมีความแน่นแล้วก็ทนนานมากกว่านะคะ ส่วนความปกปิดแน่นอนว่าฝั่งรองพื้นมันก็อาจจะมีความปกปิดมากกว่า ส่วนตัวคุชชั่นเนี่ยมันก็อาจจะปกปิดได้ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้น full coverage ไม่สามารถที่จะแบบโหรอยสิวที่มันใหญ่ๆเนี่ยหายไปเลยเนี่ยก็อาจจะต้องลงคอนซีลเลอร์ช่วยนิดนึงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าความผิวสวยที่ออกมาเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากนะ คือผิวสวยเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็คือแยกไม่ออกเลยว่าฝั่งไหนคือลงคุชชั่นฝั่งไหนลงรองพื้น อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือความใช้งานง่าย แน่นอนว่าคุชชั่นมันใช้งานง่ายมากๆ เพราะว่ามันมีแบบพับมาในตัวแล้วก็แค่ tap ๆแล้วก็ลงได้เลยที่สำคัญเนี่ยก็คือมันลงระหว่างวันได้นะคะ บางคนที่ชอบพกคุชชั่นไปลงระหว่างวันอะไรเงี้ยตัวนี้คือเลิศเพราะว่าด้วยความที่พอลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้หนามากทุกคนมันสามารถที่จะแบบ tap ๆเกลี่ยๆได้เลยอ่ะมันดีมาก ลืมบอกราคานะคะทุกคน Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 149 บาทนะคะทุกคน แอบอยากลงแป้งให้ดูอีกสักนิดนึง เพราะอยากรู้ว่า finish look ที่พอลงแป้งลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลงเพิ่มให้ดูละกันนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงละกัน เพราะว่าเราลงแบบตัวรองพื้นไปแล้วกับตัวคุชชั่นไปแล้วเนี่ย ก็ลงแป้งอ๋อก็ลงแป้งด้วยแปรงเท่านั้นก็พอแล้ว ชอบความเบาของแป้งอันนี้มากทุกคน นี่ผิวสวยเลย อ่ะลงแป้งไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าก็จะมีความ matte ขึ้น มีความเป๊ะปังขึ้นนะคะ เบลอรูขุมขนดีมากๆ เหมือนเดิมเลยนะคะ ยิ่งลงทับแบบตัวรองพื้นอะไรเงี้ยโอ้โห ยิ่งปัง ตอนนี้ผิวฉันปังมาก โอ้ยอยากออกไปข้างนอก <laughs> อ่ะ กลับมาแล้วนะคะ สรุปคร่าวๆก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Fit Me นะคะ ก็มีแบบหลากหลายมากตั้งแต่คุชชั่นแป้งไปจนถึงเบสคุมมันนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่อยากลองนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้เลยนะคะใน Official Online Store นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่า Watsons นะทุกคนไปซื้อกันได้เลย แล้วก็เรามีโค้ดส่วนลดมาแจกกันด้วยนะคะ ทุกคนก็คือ MAYBSOUND นะคะ หรือว่า May แล้วก็ตัว B แล้วก็สาวนั่นเองก็คือซื้อสินค้าได้ตั้งแต่ 399 บาทขึ้นไปเลยนะคะ จะได้รับส่วนลด 11% หรือสูงสุด 300 บาทนั่นเองนะคะทุกคน มาป้ายยาแล้วก็เราก็ต้องให้ส่วนลดหน่อย ซึ่งใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้เลยนะคะ ทุกคนก็ไปซื้อกันเยอะๆ คุชชั่น แล้วก็เบส แล้วก็ตัวแป้งเขาดีจริงๆ ทุกคนเนี่ยก็คือเถียงไม่ออกเพราะว่าภาพมันฟ้อง เราไม่สามารถโกหกใครที่ชอบเนี่ย ก็ลองมาซื้อกันมาได้ หรือใครที่ลองแล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วใครที่อยากให้เราเนี่ยมาลองอะไรอีกนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ